พี่น้องอุดรขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามบ้านไผ่เมืองพล <laughs> อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ ขอให้พี่น้องเราชาวยุทธมีความสุข วันนี้ข้าเองรู้สึกห่างเหินกับพี่น้องมาก ตามความเป็นจริงมันต้องสัมผัสถึงความอบอุ่น ตามความเป็นจริงมันต้องใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน ดู รักษา แต่วันนี้ข้าเองรู้สึกว่า ความรักของเรามันห่างกันไปนิดหนึ่ง ในหัวใจของข้ามันเรียกร้องอยากจะให้ขยับเข้ามาสิขยับเข้ามาสิโอ้ไปอยาก ไม่เป็นไร มาอาศัยบ้านเพื่อนก็ต้องเฮ็ดตามกฎระเบียบเพื่อน แต่คันมือใดไปบ้านเฮาก็เฮ็ดตามกฎระเบียบบ้านเฮา โอเคนะครับโอเคนะครับ กันปีหน้ากันเอิ้นมาแบบห่างกันยังสี่อย่าเอิ้นมาอีกเด้อ มันเสียดายโอกาสที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียนะครับวันนี้เรามาอยู่ในโหมดของคนไทยในต่างแดนนะครับพูดคุยถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นหลังจากผ่านคอนเสิร์ตสงกรานต์ในเกาหลีครับในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับสำหรับการจัดคอนเสิร์ตของศิลปินไม่ว่าจะเป็นนุ่นธิดาพรสายรักน้ำแข็งทิพวรรณนะครับแล้วก็ไหมไทยหัวใจศิลป์เจ้าของเพลงดังให้บุญนำพาร้อยล้านวิวนะของลูกทุ่งไทยและก็รวมไปถึงบทเพลงในตำนานแม่ห้างมหาเสน่ห์ฮะถ้าไปภาคอีสานนี่จะรู้นะถ้าเพลงหมอลำวงใดก็ตามต้องมีเล่นเพลงนี้เป็นเพลงตำนานมากนะไหมไทยหรือจอมยุทธก็ได้ไปโชว์ตัวที่ประเทศเกาหลีนะครับที่ลานกลางแจ้งเขตฮาวาซองที่ซองนามเกาหลีใต้คือก็มีการโปรโมทก่อนหน้านั้นนะตอนนี้กระแสของไหมไทยก็อยู่ในช่วงรุ่งโรจน์นะครับคือไม่มีจมมานับหลายสิบปีเดี๋ยวก็มีเพลงใหม่ ดังๆมานะเรื่อยๆแฟนๆก็หลั่งไหลกันเข้าไปเนืองแน่นนะจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่นุ่นธิดาพรขึ้นนะครับแล้วก็ทางด้านของน้ำแข็งทิพวรรณนะคนก็ยังเต็มพื้นที่หน้าเวทีนะเหมือนกับคอนเสิร์ตปกติจะสังเกตเห็นว่าตอนที่ไหมไทยขึ้นนะครับคนดูหายเลยทีนี้ไปกองกันอยู่ด้านหลังนู่นเออเราดูเผินๆหน่อยว่าโอ้ยหรือว่าตอนไหมไทยขึ้นเขาหนีกลับบ้านแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับศิลปินผู้โด่งดังแต่จริงๆแล้วเนี่ยแฟนๆนะฮะคนไทยของเราที่อยู่ในเกาหลีที่รอคอยโดนกักบริเวณครับให้ห่างออกไปเป็นกิโลเลยนะเอออาจจะไม่ถึงกิโลแต่ผมพูดไปเพราะว่ามันห่างไกลมากนะดูฮะระยะครับโอ้โหคือแฟนๆที่รออยู่หน้าเวทีก็ต้องการที่จะให้ทิปกับไหมไทยนะครับแล้วก็รอคอยศิลปินอันเป็นที่รักนะต้องไปทำงานไกลบ้านไกลเมืองนานๆทีก็จะได้มีความสุขกับการได้เห็นศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบแต่กลับถูกกักอยู่แบบนี้เหมือนกับดูใน YouTube เอาไม่ต่างกันนะฮะมองเห็นไกลๆแต่ก็เชื่อว่าแฟนๆบางส่วนก็สุขใจกับเหตุการณ์นี้แต่บางส่วนก็รู้สึกไม่พอใจนะครับว่าทำไมผู้จัดถึงได้ทำเช่นนั้นกับตอนที่ไหมไทยทำการแสดงแถมแบบเจ้าหน้าที่เกาหลีที่เตรียมงานมานี่ยังแบบว่าไม่อรุ่มอร่วยเลยนะฮะเข้มงวดมากแบบมีบางคนที่จะวิ่งเข้าไปเพื่อหาไหมไทยในโดนรวบเลยแล้วก็บางคนจะเข้าไปให้ทิปกับโดนจะกีดกันไว้นะฮะบรรยากาศมันเลยตึงเครียดไปทุกอย่างเจ้าของงานก็พยายามแบบโอ้โหระวังป้องกันเต็มที่ก็ดูโอ้โหซีเรียสกันเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการประกาศเตือนนะกับเจ้าของงานว่าอย่าให้เกิดปัญหาแบบโอ้ทุกคนก็รู้สึกว่าไม่ enjoy กับสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นส่วนไหมไทยเองนะครับก็ดูท่าแกไม่โอเคเหมือนกันแกตะโกนบอกเลยนะฮะตามคลิปครั้งหน้าถ้าจะให้อยู่ไกลขนาดนี้อย่าเรียกแกมาอีกเออเป็นศิลปินที่รับใช้แฟนเพลงตลอดมานะครับเห็นแบบนี้ไหมไทยก็ทนไม่ได้เหมือนกันเรียกว่าแฟนๆก็เดือดกันมากๆนะอุตส่าห์ได้มีโอกาสทั้งทีที่จะได้เห็นตัวเป็นๆของไหมไทยนะบางคนไม่ได้กลับบ้านเป็นสิบสิบปีแต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะเสียเงินว่ากันว่าถึง ห้าหมื่น วอนนะในการเข้าชมแต่บทสรุปเนี่ยเรื่องนี้เห็นใจกับทั้งตัวของไหมไทยเองนะครับตัวของแฟนๆที่อยู่ในเกาหลีและรวมไปถึงผู้จัดด้วยอันนี้เห็นใจเลยผู้จัดครับได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะซึ่งก็เป็นคนไทยเหมือนกันนี่แหละซึ่งผู้จัดก็บอกเอาไว้นะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ของเขาในการจัดครั้งแรกนะที่ประเทศเกาหลีเขากราบขอโทษกับลูกค้าคนไทยที่อยู่ในเกาหลีแล้วก็กราบขอโทษพี่ไหมไทยด้วยอันนี้เป็นความผิดพลาดของผู้จัดเองครั้งนี้เป็นงานปีแรกนะฮะตัวเขาเองก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานคอนเสิร์ตสำหรับคอนเสิร์ตกลางแจ้งเป็นงานปีแรกที่เกาหลีปกติเขาจะเปิดแต่ผับคราวนี้เขาเลยลองแบ่งออกมาแบบทำคอนเสิร์ตสงกรานต์ลองขอเอกสารต่างๆนานาเขาก็บอกเขาผิดเองนะที่เอกสารทุกอย่างมันไม่เรียบร้อยมันเป็นประสบการณ์ที่สอนให้เขาได้รู้ว่าเขาเองต้องเรียนรู้อะไรอีกมากเลยก็จะพูดถึงปัญหาตั้งแต่เรื่องของบัตรคอนเสิร์ตเรื่องเบียร์ที่ไม่พอด้วยและก็ในเรื่องที่กั้นนะฮะที่กั้นไหมไทยออกไป ไกลเกินที่แฟนๆจะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดคือตอนแรกอ่ะเขาจัดสงกรานต์เขาไม่คิดว่าลูกค้าเนี่ยจะเยอะขนาดนี้นะมันทำให้บัตรไม่พอในตอนแรกเขากังวลไงแบบว่ามีคนรอบข้างมาพูดกับเขาว่าโอ้โหอย่าจัดเลยเพราะว่ากลัวว่าจัดไปแล้วจะไม่มีคนนะฮะกลัวตำรวจมาลงด้วยตมจะมาดักอะไรอย่างนี้นะในตัวเขาเขาเป็นคนจัดงานเขาก็แบบโอ้โหใจหวิวเลยอะเจอแบบนี้เขากลัวว่าลูกค้าจะไม่ถึงพันคนเขาก็บอกท่านทูตนะว่าโอ้คอนครั้งนี้น่าจะไม่เกินพันคนละครับเออก็บอกไปแบบนี้ด้วยการสื่อสารคลาดเคลื่อนนะครับเอาจริงมากัน สามสี่ พันต่อแถวกันเป็นกิโลเขาก็ตกใจละเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เกาหลีส่งมาเนี่ยส่งมารับกับลูกค้าประมาณพันคนเขาก็บอกว่าที่กั้นเนี่ยเพราะว่าตอนน้ำแข็งกับนุ่นธิดาพรน่ะขึ้นนะคนยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอไหมไทยขึ้นนะคนไม่รู้หลั่งไหลกันเข้ามาไม่รู้จากไหนหลั่งไหลเข้ามาเพราะเกรงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งแล้วด้านหน้ามันจะมีปืนฉีดน้ำตำรวจก็มาเห็นก็บอกว่าเฮ้ยมันอันตรายนะตำรวจเกาหลีนะถ้าลูกค้าเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบทีนี้คุณแม่ของคนจัดเนี่ยเขาก็เลยไปเซ็นว่าถ้าสมมติว่าเกิดคนตีกันขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแม่ของเขาจะโดนคดีทันทีจะต้องโดนคดีเพราะว่ามันเกินกว่าที่เขากำหนดตำรวจก็เลยว่าขอให้กั้นนะตอนที่ไหมไทยขึ้นให้กั้นเลยไม่งั้นจะไม่สามารถให้ขึ้นเวทีได้ทางผู้จัดก็เลยยอมทำตามตำรวจนะฮะเออมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่พูดถึงความวุ่นวายของแฟนๆที่แสดงความไม่พอใจคือเขาเองเขาต้องทำใจว่าเออต้องยอมรับดราม่าของแฟนๆพี่ไหมไทยนะรวมถึงแฟนๆที่ประเทศไทยด้วยที่ติดตามเรื่องนี้อยู่หลั่งไหลเข้ามาแน่นอนเขาก็เลยทำการนะครับ ขอโทษไหมไทยนะด้วยการประกาศนะแฟนๆที่ไม่ได้ใกล้ชิดพี่ไหมไทยนะก็สามารถพบกับพี่ไหมไทยได้ที่ผับในเกาหลีนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเนี่ยงานในผับก็จบลงด้วยความ happy ending นะครับก็ผู้จัดก็ถือว่าโอเคนะครับเขาก็บอกว่าเขารักในพี่ไหมไทยนะแล้วก็เข้าใจว่าแกน้อยใจเหมือนกันทำไมพอถึงคิวแกแล้วต้องแบบว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยแบบดูแลพี่ไหมไทยอย่างเต็มที่นะที่นั้นนะครับก็โอเคนะจริงๆผมเห็นคลิปที่เขาดราม่านะเป็นคุณแม่ของผู้จัดเนี่ยเขาแบบไปยืนเฝ้าตรงนั้นเป็นตึงเครียดหน่อยนะหลายคนบอกก็บอกแกเป็นอะไรนะแต่จริงๆแกก็คอย support นั่นแหละใครที่อยากเอาอะไรให้พี่ไหมไทยก็ฝากไว้ที่แกนะครับอย่างผ้าพันคอเนี่ยนะในวิดีโอแล้วก็จะเห็นว่าก็ได้เอาไปมอบให้ก็ถือว่าสรุปดราม่ากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวคนไทยในต่างแดนนะก็มาโหมดลูกทุ่งกันบ้างคิดเห็นเป็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้แอดมินทีมงานกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้แจ้งเตือนท่านในทุกคลิปที่แอดมินอัปเดตข่าวสารไปจะได้ไม่พลาดกันและเจอกันกับเรื่องราวคนไทยในต่างแดนกันต่อมีอะไรดีเดี๋ยวนำเสนอวันนี้ไปกันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ